สวัสดีด้วยครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมนะฮะวันนี้เราก็จะมาไลฟ์สดกันนะครับ นะเกี่ยวกับเจ้า BOSS GT 1000 แล้วกันครับตัวนี้เลยนะครับ ใครที่ซื้อกับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE ก็แน่นอนครับต้อง set up ให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าวันนี้เรา set up ยังไงแล้วก็ต่ออะไรบ้างอันดับแรกนะครับต่อกีตาร์ก่อนเลยนี่เลยครับ Gibson ตัวนี้เข้าไปที่ BOSS GT 1000แล้วจาก BOSS GT 1000ก็ไปเข้าหน้าตู้ Marshall ตัวนี้เลยนี่เลยนะครับ นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับขออนุญาตตั้งเสียงนะครับนะ คือใครที่เล่นกีตาร์เนี่ยนะครับแน่นอนครับ คุณจะต้องตั้งเสียงด้วย เราก็มี tuner ไว้ให้นะครับก็คืออันที่ Control 3 Control 3นี่เป็นตัว tuner นะครับ นะเอาไว้แบบว่า สะดวกสบายได้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่า จะแบบว่าเล่นอยู่แล้วก็ต้องการตั้งสายอย่างเงี้ยครับก็กดนี่ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย เอ้าแม่ pick ร่วงซะงั้นไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับผมนะฮะเรามี pick เยอะ <laughs> ครับ นะเสียง clean ก่อนเลยนะครับ เสียง clean นะครับนะต่อมานะครับเป็นเสียง clean chorus เห็นไหมเราตั้งคือแบบว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเล่นได้เลยนะครับอันดับต่อมานะครับอันที่3เป็นเสียงออกแนวคลั้นๆหน่อย ประมาณนี้นะครับแล้วต่อมาเป็นเสียง rhythm นะครับสามารถจะ ปรับได้เลยนะครับว่า คุณจะเอาแบบว่าดังเบาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถจะเร่งให้ได้ด้วย โอ้โหได้เลยนะครับอ่ะ save ให้ด้วยเลยนะครับอ่ะ ต่อมานะครับเป็นเสียงอะไรเอ่ย เป็นเสียงโซโล่นะครับต่อมาเป็นเสียงโซโล่นะครับเสียงโซโล่เราก็จะมี delay ด้วยนะครับ เสียง delay อย่างนี้ด้วย เห็นไหมคุณก็ได้ยินเสียง delay เห็นไหมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแบงค์นี้นะครับเป็นแบงค์ที่แบบว่า gain ไม่เยอะมากนะครับ คือผมตั้งไว้2แบงค์นะครับจะเป็นแบงค์ที่แบบว่า gain แบบอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกแบงค์หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบว่า gain เยอะๆเอาไว้เล่นเพลงร็อกเพลงเร็ว heavy metal อะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถจะเพิ่มได้อีกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต save ก่อนนะครับอันนี้เป็นเพลงช้านะครับอยู่แบงค์ที่10นะครับ ต่อมาครับเรากด bank up ขึ้นไปนะครับก็จะมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงมาตรฐานก็คือเสียง clean อยู่แล้ว นะนี่เป็นเสียง clean chorus นะครับนะผมขออนุญาตนะผมกดอาจจะยากนิดหนึ่งครับ เสียง clean chorus ต่อมานะครับเป็นเสียงของว่าคันๆ ประมาณนี้นะครับจะเสียงได เสียงไดนี่ก็จะเป็นแบบว่า มี gain ที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับนะ84เลยนะครับ ครับนี่เลยครับใครที่ซื้อกับเจ้า Guitar Fire แล้วก็จะ set up กันแบบสดๆ real ๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือวิธีการทำงานของเราเลยสดๆเลยนะครับอันดับที่5ต่อมานะครับก็จะเป็นเสียงโซโล่นะครับ เสียงโซโล่นี่ก็จะแบบว่ามี gain ที่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ gain ใน90เลยนะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้เลยเนาะนะครับ gain เยอะๆนี่ก็ต้องดูด้วยว่ามันแบบว่า มีเสียงวีดมีเสียงฮัมมีเสียงจี่อะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องดูนะครับเดี๋ยวผมใส่ noise gate ไว้ให้เพิ่มอีกนะครับ นี่เลยครับเจ้า noise gate ตัดเลยครับตัดเสียงจีนะครับตัดเสียงจีตัดเสียง noise นะครับเพราะว่ามันมี gain ที่ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เป็นธรรมชาติของพวก จะมีเสียง noise gate เสียงหรือเสียงรบกวนเนี่ยนะครับนะจะมีอยู่แล้วเวลาเราเปิด gain เยอะๆนะครับเห็นไหมครับ มีของจริงโชว์ให้เห็นเลยมีของจริงๆขออนุญาต เห็นไหมอันนี้คือของจริงไม่ได้ตัดต่อมีทุกอย่าง เห็นไหมครับมันมีของจริงๆหมดเพราะนั้นเนี่ยนะครับใครที่ซื้อ กับ JUMBOH GUITAR FIRE คุณจะต้องได้รับความเป็นจริงและคุณจะได้รับของจริงๆใช้งานได้จริงๆแบบนี้ถ้ามันแฮงถ้ามันรวนมันต้องแฮงต้องรวนณขณะที่ผม ทำการรีวิวก่อนแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าบางทีเนี่ยผมเคยเจอเคสหนึ่งนะครับน้องเอาไปแล้วมีเขาเรียกว่าอะไรมีไฟเขาเรียกอะไร ไฟมันแบบว่าช็อตบ้างอะไรบ้างคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนที่บ้านเขาอ่ะไม่คืองี้ที่บ้านเขาไม่ได้ต่อสายดินระบบไฟเป็นที่ระบบไฟของเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่เอฟเฟกต์พี่มีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปแล้วผมให้เขาลองเปลี่ยนที่ หรือเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนสถานที่ในการต่อสรุปแล้วไม่เป็นอะไร ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็ถึงต้องบอกว่า ระบบไฟนะครับมันไม่เหมือนกันแต่ละที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูดีๆว่าระบบไฟของคุณเนี่ยมีสายกาวหรือเปล่า เห็นไหมอย่างที่มีสายกาวเนี่ยมันจะไม่จี่ไม่แห้งไม่ช็อตไม่รวนแน่นอนนะเราคือเราจับได้อย่างนี้นะแต่นู้นคือแบบว่าโอ้โหแตะมาจับไม่ได้เลยครับคือไม่ได้ลงสายกาวไว้ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับคุณจะต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยโทษว่าเอฟเฟกต์เราไม่ดีนู่นนี่นะถ้าไม่ดีมันต้องช็อตผมแล้วถ้าไม่ดีมันต้องรวนมันต้องแห้งตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา test กันเนี่ยคือได้ของมาเราไม่ได้ขายเลยนะครับไม่ใช่ร้านเรานะต้องบอกก่อนนะครับคือเราจะต้องทำการ test 4 ถึง 10 ชั่วโมงเปิดทิ้งไว้แบบนี้4 ถึง 10 ชั่วโมงนะใครเป็นเพื่อนผมใครติดตามผมอยู่จะรู้ดีเลยว่าผมจะต้องมีคลิป test แบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะคือเราต้อง test อะนะครับเพราะว่าในหนึ่งเลยเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าเราขายของดีจริง มันทำให้เรามั่นใจแน่นอนนะครับเราคุณจะบอกว่าเฮ้ยพี่ได้รับไปแล้วเอฟเฟกต์พังเอฟเฟกต์รวนแฮงเห็นไหมอย่างเคสที่ผมเล่ามาผมกล้าฟันธงเลยไอ้น้องถ้าแฮงถ้ารวนเองส่งกลับมา ผมกล้าแล้วกันไอ้นี่เองส่งกลับมาเดี๋ยวพี่ test ให้ดูถ้าไม่มีไฟแบบที่เราเป็นอยู่นะครับนะ แน่นอนครับผมนะของผมไม่มีปัญหาแน่นอนนะผมเลยให้เขาลองเปลี่ยนที่ดูเห็นไหมก็หายเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันกล้าการันตีได้เลยนะเรื่องราวแบบนี้กล้าการันตีได้เลยว่าของเราดีจริงๆแล้วไม่มีรวนไม่มีแฮงแน่นอนนะครับแต่ถ้าอันไหนมันมีแบบตำหนิมีขอบตำหนิมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกหมดไม่ต้องห่วงนะคนหนึ่งผมจริงใจ จริงใจ 1,000,000% ผมบอกเลยคุณหาคนในโลกออนไลน์แบบนี้ยาก เอาจริงครับวันนี้เราซื้อขายกีตาร์กันบางทีในกีตาร์มาเนี่ยสายเป็นสนิมเขาไม่บอกคุณหรอกเขาให้คุณไปเปลี่ยนเอง นะเพราะว่าอะไรมันเป็นเพิ่มการเพิ่มต้นทุนแต่สำหรับผมเนี่ย คุณเอาไปนะไม่มีสายเป็นสนิมแน่นอนนะผมเปลี่ยนให้คุณเรียบร้อย set up เรียบร้อยแบบนี้เห็นไหมเราคงราคาคุณจะต่ออีกเหรอครับเห็นไหมนะคือของมันมีเหตุผลนะครับเนี่ยอย่างพี่ชายเนี่ยจัดไปนะครับ set up ให้ด้วยนะน้องพร้อมส่งเลยโอเคจัดไปเนี่ยเห็นไหมคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรคือเขาเรียกว่า มีของจริงแล้วถูกใจคนรวยเขาซื้อความสบายใจ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายนะครับ ไม่มีการต่อราคาเลยนะครับนะนะบางคนอยากได้ของดีเข้าใจนะครับ ตรงเนี้ยเนาะเราก็ต้องดูด้วยว่าคนขายเป็น backup เป็นยังไง background เป็นยังไง หรือเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่านี่ต้องดูนะครับ หลายๆร้านเนี่ยผมเจอเยอะนะครับคนขายในกลุ่มเนี่ยนะครับพูดเลยคนขายในกลุ่มเนี่ยโหเยอะมาก นะครับกีตาร์นู่นนี่นั่นมีตำหนิไม่บอกมั่งอะไรมั่งโอ้108ปัญหาแล้วพวกโจรนี่เยอะนะครับนะใครจะซื้อของต้องดูดีๆนะครับอย่าโอนไวใจง่าย นะครับถ้าโอนไวใจง่ายแล้วคุณจะเสร็จโจรทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องดู background ดีๆนะครับว่าเขามีพื้นเพเป็นคนที่ไหนยังไงมีเครดิตไหมในกลุ่มเป็นแอดมินกลุ่มไหมมี YouTube มี Line มี Facebook มี Google แบบผมด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องดูดีๆนะโอเคยังไงก็ฝากกันเนาะฝากกันนะโอเคประมาณนี้ครับผมนะกับการรีวิวเจ้า BOSS GT 1000 แล้วกันนะครับใครอยากจะดูรีวิวไหนก็ ลงไปข้างล่างเลยนะครับในช่องผมเลยนะคลิกเข้าไปในช่อง JUMBOH GUITAR FIRE ก็ จะเจอรีวิวเพียบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับร้านผมนะซื้อขายแลกเปลี่ยนกีตาร์เอฟเฟกต์แล้วพร้อมกับคอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์ทุกชนิดนะครับในประเทศไทยแล้วก็สอน set up กีตาร์สอนปรับหน้าตู้เอฟเฟกต์ก้อนเอฟเฟกต์ multi ครบเลยนะครับราคาไม่แพงจาก 5,998 บาทเหลือเพียง 999 บาทฝากคอร์สนี้ด้วยดีมากๆอยากให้คุณได้เข้าเลยบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มจัดไปครับ